กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันสิรินทร
อธิพงศ์นะครับ
รามสูต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะโควิด สิบเก้า นอกจากจะจู่โจมต่อร่างกายและชีวิตของผู้คนแล้วยังมีผลต่อสภาพจิตใจอย่างมากทำให้ความเครียดความกังวลหวาดระแวงความกลัวเพิ่มขึ้นยิ่งความกังวลความเครียดมากเท่าไหร่ภูมิต้านทานของผู้คนก็น้อยลงเท่านั้นนะคะนโยบายของรัฐบาลที่มีความเหลื่อมล้ำคนเข้าไม่ถึงสร้างความเครียดมากขึ้นค่ะ การกลับมาของโควิดรอบสองนี้ทำให้ผู้คนสิ้นหวังความเชื่อมั่นทางการท่องเที่ยวลดลงค่ะสภาพของปางช้างค่ะช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของชาติไทยนะคะตลอดระยะเวลาสิบเดือนที่ผ่านมาช้างตัวโตค่ะกินทุกวันกินจุค่ะแต่ผู้ประกอบการ ประกอบการปางช้างไม่มีรายได้นักท่องเที่ยวไม่มีนะคะเอาช้างไปขอค้ำประกันเงินกู้จากสถาบันการเงินที่ไหนก็ไม่มีใครรับค่ะนอกจากนั้นรถทัวร์รถบัสขนาดใหญ่นะคะจอดสนิทเลยไม่มีกรุ๊ปทัวร์ค่ะไม่มีการท่องเที่ยวผ่านทัวร์นะคะแต่รถต้องบำรุงรักษาค่ะต้องเติมน้ำมันต้องต่อทะเบียนเพื่อความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เอาออกมาประกอบการธุรกิจค่ะแต่เอาไปขอค้ำประกันจากสถาบันการเงินหรือไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้เช่นกันค่ะขอภาพบนหน้าจอด้วยค่ะอันนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของหอการค้านะคะให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนเพื่อที่จะ ได้รับความช่วยช่วยเหลือจากทางทางรัฐบาลค่ะแต่ข้อที่หนึ่งค่ะห้ามเป็น เอ็น พี แอล ค่ะท่านประธานคะตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจเป็นเช่นไรโควิดมาสองรอบ จะให้มีใครคะกี่รายคะที่รอดจากการเป็น เอ็น พี แอล นะคะดิฉันก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนโยบายที่สร้างความเครียดให้กับประชาชนลดลงเถอะค่ะนะคะเพื่อให้ความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ